คุณพนิชวิกิตเศรษฐ์นะคะ สสกรุงเทพมหานคร ได้ออกมาบอกว่าตอนนี้เนี่ยนะคะ คุณวีระสมความคิดมีอาการป่วยถึง สิบ โรค แล้วก็ไม่ได้รับการรักษาอย่างเต็มที่ค่ะพี่น้องคะ สิบ โรคเนี่ยนะคะ มีโรครูมาตอยด์อาการแพ้และคันตามผิวหนัง รวมทั้งระบบทางเดินหายใจก็เริ่มมีปัญหา และที่สำคัญนะคะ เป็นโรคเหล่านี้แล้ว แต่ว่าคุณวีระยังไม่ได้รับการรักษาพยาบาลอย่างเต็มที่ อาการจึงทรุดหนักลงค่ะ และจากการไปพูดคุยกับครอบครัวของคุณวีระนะคะ ต้องการขอพระราชทานอภัยโทษ และยื่นขอประกันตัวโดยมีเหตุผลเรื่องของสุขภาพ ขณะนี้อยู่ระหว่างการรวบรวมเอกสารรวมทั้งเตรียมที่จะเข้าพบคุณวีระในวันศุกร์นี้ด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะ นายพนิชยังได้เรียกร้องไปยังผู้ชุมนุมเครือข่าย คนไทยหัวใจรักชาติว่าทุกคนมีสิทธิ์ที่จะชุมนุมหรือแสดงความคิดเห็นได้ แต่ขอให้คิดถึงสุขภาพของคุณวีระและบุคคลที่อยู่ในเรือนจำเป็นหลัก และรอให้มีการประกันตัวเพื่อขอให้ออกมารักษาตัวก่อนค่ะ